ยายไม่แผ่วอ่ะ กินข้าวกับลูกเขยอร่อยปะ
อืม <laughs> เมื่อไหร่เออนี่นี่นี่กินข้าวกับแม่ยาย เออ
กินข้าวกับลูกเขยอร่อยปะไม่ไปถามยายว่ากินข้าวกับลูกเขยอร่อยไหม
อ๋อเหรออืม
อร่อยลูกเขยสุดที่รัก
อืม ตอนนี้อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยกว่ากินกินข้าวกับหลานเขยอร่อยกว่านี่
ไม่ใกล้มิดอะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงตรงมันฉลาดมันมันเข้าทางยายอะ จะบอกให้
ยายเหนือกว่าพ่อเหรอ
ใช่ถ้ามันเข้า ถ้ามันเข้าทางพ่อจ้างก็ไม่ได้เข้าประตูบ้าน
พี่ตรงมานั่งกินกับยายนี่
มานั่งกับยายมา เดี๋ยวจะไล่พ่อเธอ
อ้าว
ออกไปเลย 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 ออกไปเลย
โอ้โห
โอ้ย อะไรวะเนี่ย กินข้าวกับลูกเขยอร่อยพอหลานเขยมันไล่พ่อเลยเพชรอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
คนตามเบสในอินสตาแกรมเนี่ยครบหนึ่งล้าน follower
กินกินข้าวกับหลานเขยอร่อยกว่านี่
ถ้าพ่อไม่ย่างแม่ก็ไม่กินอ่ะ
โอ้ยย่างใหญ่เลย
ครับ
มีแฟนยังอ่ะ
ยังครับ ทำไมครับ
ยายยายแก่แล้ว โอ๊ย
เนี่ยน่ารัก
แก่แล้วทำไมผู้หญิงบ้านนี้มันแบบ
ยายฝากเบสด้วยนะลูกนะ
ได้ครับ
เอายายไม่มองกล้องเหรอ
ไป
ยายมองใครอ่ะ
ไปกินข้าวกันครับ
ห่วงหลานเขย
ด้วยกัน ไว้เดี๋ยวจะมาเยี่ยมยายบ่อย
มาบ้านนี้แหละมา
เบาได้เบาเรายิ่งโดนเยอะอยู่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเบา
ไม่เบา
ไม่คนนี้ พี่ตรงหนูเจ็บมือหมากัดยังไม่หายเลย
ๆโอ้โห
หนูเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้นะ
เจ็บเลือดออกมา
โอ้โห โอ้เดี๋ยวพี่บอกให้หนูนะครับ
พ่อเป่าให้ขังก็เยอะ
อะไรอ่ะ เอ่อทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะใน YouTube ใน TikTok นะคะ แล้วก็ใน ไอ จี นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ครบล้านครบทุกแอปพลิเคชันแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ใน ไอ จี ก็เพิ่งครบวันนี้นะคะ คือวันที่เบสถ่ายคลิปก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามกันไปนะ
หมายถึงอะไรครบเนี่ย
ครบคนติดตามครบ
อ๋อ
ถ่ายรูปลง ไอ จี บ่อยๆ แล้วก็ถ่ายคลิปลง YouTube บ่อยๆ แล้วก็ถ่าย TikTok บ่อยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน โอเคตาพี่
ยั งแต่เธอไม่เคยรัก
ครับผมก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นของน้องหรือว่าของผมนะครับครบหนึ่งล้าน ทุกอย่างเลยก็ขอให้ ทุกคนนะครับคอย support เราทั้งคู่นะครับก็ ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในเวลาที่ดูเราสองคน แล้วก็เนี่ยครับน้องก็จะคอยผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดู
แล้วก็แล้วก็อย่าลืมห้าพันของโบ๊ทนะครับที่ก็
เรื่อยๆนะครับ
<laughs>
ต้องดูของคน
เออติดตามโบ๊ทด้วยนะคะ